วันนี้มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ <coughs> เป็นการเล่าเรื่องในที่ทำงานนะคะ คือเรื่องการนอกใจนี่แหละ มีลูกน้องป้าแก้วนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ก็มาจากประเทศหนึ่งแล้วกัน แต่คือแถบทางรัสเซียนะคะ แล้วทีนี้ก็เป็น คืออายุยังน้อยนะ อายุ 21 ปี แล้วทีนี้ก็เป็นสาวโสดน่ารักนะคะ ทำงานเก่ง เป็นวัยใสเลยล่ะนะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ก็ทำงานมาประมาณได้ 5-6 เดือนนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีผู้ชายนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นมาจากประเทศเดียวกันนะคะ มาจากประเทศเดียวกัน แล้วก็มีครอบครัวนะคะ ก็พากันย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ ย้ายครอบครัวพ่อแม่อะไรก็มาอยู่ที่นี่ น่าจะเหมือนประเทศที่สามอะไรลักษณะเนี้ยนะคะ แล้วทีนี้ <coughs> เมียเขาก็ท้องนะคะ แล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ผู้ชายคนนี้ก็มาที่ทำงานนะคะ ก็คนมาจากประเทศเดียวกันเนาะ เขาก็พูดคุยกัน แรกๆก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็หยอกกันไปหยอกกันมา หยอดกันไปหยอดกันมา อีท่าไหนก็ไม่รู้ กลายเป็นว่าเขาทั้งคู่ขลุกอยู่ด้วยกันนะคะ ทำงานก็หยอกกันเย้ากันจนต้องได้เตือนนะ จนต้องได้เตือน เพราะว่าไม่ทำงานแล้วก็พากันเสียงดังมากนะคะ มีวันหนึ่งนะคะ ป้าแก้วก็ทำงานแค่ 3 วันต่ออาทิตย์เนาะ พอวันอังคารวันพุธพฤหัสป้าแก้วหยุด พอวันศุกร์กลับไปทำงานก็คือ 2 เดือนที่แล้วนะคะ กลับไปทำงานกลายเป็นว่ามีคนบอกว่า คุณรู้ไหมว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว บอกว่าเรื่องอะไร บอกเมื่อวันอังคารนะคะ เมียของผู้ชายคนเนี้ยมาอาละวาดที่นี่ มาอาละวาดมาดักตบตีน้องคนนี้นะคะ แล้วผู้ชายก็ปกป้อง เกิดการทะเลาะกันจนผู้จัดการนะคะ เรียกเข้าไปคุย ก็หลังจากนั้นมาเขาก็พยายามห่างๆกันนะคะ ผู้หญิงคนนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยลาพักนะคะ คือเขามาจากเอเจนซี่เนาะ เขาสามารถลาได้ หลังจากที่ลาไปหายไปเดือนหนึ่งนะคะ ทีนี้กลับมาด้วยความที่สนิทสนมกันมากขึ้น ก็เลย เอา ก็ ไหนบอกว่าจะห่างกันนะคะ ก็เราได้แค่มองนะคะ ก็เสือกแบบเงียบๆมันนะคะ แล้วเอาไปเอามานะคะ ก็ญาติเขาก็ทำงานที่นี่ด้วยนะคะ เขาก็เลยเล่าให้ป้าแก้วฟังว่า ผู้ชายคนนี้ไปขอเลิกกับเมียนะคะ แล้วก็ทางญาติพี่น้องของสามีเนี่ย เขาไม่ชอบผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ พาไปเปิดตัวไปอะไร เขาก็ไม่ต้อนรับไม่เวลคัมนะคะ เพราะว่าลูกสะใภ้คนนั้นนะก็ยังอยู่ที่บ้านนะคะ คือเลิกกันเนี่ยหมายถึงผู้ชายออกมาเลยนะคะ ออกมาจากบ้านแล้วก็มาอยู่กับเช่าบ้านอยู่กับเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็อยู่ด้วยกัน อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของเขานะคะ แล้วแต่หน้าที่การงานก็คือทางผู้จัดการก็หลังจากที่เมียเขามาอาละวาดก็จับแยกกันทำงานคนละแผนกเลยนะคะ ไปให้ผู้ชายคนนั้นไปทำแผนกข้างนอกนะคะ สโตร์ข้างนอก พวกโหลดพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผู้หญิงก็อยู่กับแผนกของพวกป้าแก้วนะคะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งซึ่งเขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่รู้ไม่ชี้นะคะ อยากจะหอมกัน อยากจะกอดกันอะไรเขาก็ทำนะคะ อยู่ในห้องอาหารนะคะ คนอื่นเขาก็นั่งกินข้าวนั่งอะไรไป อันนี้ก็จะแยกไปอีกโซนต่างหากนะคะ นั่งกันสองคนกับเขาเหมือนโลกนี้มีเขาสองคนนะคะ เดี๋ยวก็คิสกัน เดี๋ยวก็หอมกัน เดี๋ยวก็หัวเราะคิกคัก คือมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะคะ แต่ว่ามันเสียงดัง เสียงดังรบกวนคนอื่น ก็จะมีหัวหน้าแผนกอีกอันนึงเขาก็ติงๆนะว่าให้เสียงเบาหน่อย ก็เสียงเบานะคะ ก็คือเราเป็นผู้ใหญ่ที่มองเด็กเข้าไปนะคะ ก็คือ มันขัดหูขัดตานะคะ ก็คือสงสารเมียที่ท้องลูกของผู้ชายคนเนี้ยนะคะ ก็หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าสักวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้จะต้องโดนแบบที่หล่อนทำมานะคะ ก็คือเสียดายความ <coughs> น่ารักสดใสนะคะ คือการทำงานหลังจากที่เขาเป็นแฟนเปิดตัวเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็ลาไปเที่ยวนู่นนี่ต่างประเทศกันนะคะ แล้วก็กลับมาแล้วก็ ก่อนหน้านี้จะมีแต่เสียงหัวเราะหลังๆมานี่ก็คือ เดี๋ยวก็งอนกัน เดี๋ยวก็เลิกกันเดี๋ยวก็งอนกัน เดี๋ยวก็ไม่คุยกันนะคะ ในการทำงานมีหัวหน้าแผนกอีกคนหนึ่งที่ทำกับน้องเนี่ยก็มาเล่าให้ฟังว่า เฮ้ย บางวันเขาทะเลาะกัน เขามาหน้าบูดหน้างอทำงานแบบไม่พูดกับใคร วางของตึ้งๆตั้งๆ พอฉันไปบอกเขาก็บอกเขาไม่ได้ทำอะไรผิด จนต้องไปบอก supervisor ให้มาบอกนะ คือความน่ารักสดใส ความที่ Friendly หายไปเลยนะคะ หายไปเลยจากชีวิตน้องนะคะ วันไหนที่เขาทะเลาะกันเนี่ย หรือว่าเขาผิดใจกันงอนกันเนี่ย น้องจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่น่ารักเลยนะคะ แต่พอเขาดีกันเขาอะไร น้องก็จะกลับมาน่ารักสดใส แต่นะคะ น้องจะไปคุยกับผู้ชายคนอื่นไม่ได้ในที่ทำงาน ไม่ได้เลยนะคะ <laughs> ก็จะเกิดอาการหึงหวงกัน โอ้ย ปวดหัวนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องของการความไม่ซื่อสัตย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามนะคะ เขาไม่สนใจลูกเขาเมียใคร หรือว่ากูจะต้องทิ้งเมียมาอยู่กับผู้หญิงอื่น เขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ <sighs> นะคะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะ อันนี้ก็ป้าแก้วก็นำเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นอีกชีวิตหนึ่งของในที่ทำงานวุ่นๆ รักวุ่นๆ ในที่ทำงานนะคะ คือมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราอะนะ แต่ก็หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังเนาะ